ได้มาสัมผัสธรรมชาติครับกับ ทริปเที่ยวกาญจนบุรีครับวังนกแก้วมื้อนี้มีความสุขหลายๆครับ คือสองฝากฝั่ง ถนนหนทางครับมีภูเขา บรรยากาศดีครับผม มื้อนี้ครับเราเดินทางไปวังนกแก้วครับที่ เป็นรีสอร์ทที่ได้จองกันไว้ครับ มื้อนี้ก็เห็นวิวสวยๆงามๆอยู่ข้างทางครับก็เลย แวะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สดๆร้อนๆมื้อนี้รายงานครับ การเดินทางของทิดนุ้ยอีสานอินดี้ ไปด้วยใจ เดินตามฝัน
อันนี้คือบ่มีสาระ อันนี้บ่มีสาระครับ <laughs> กับผมกับบรรยากาศสองข้างทางเนาะครับ มีแต่เป็น ต้นไม้หลายหลายเนาะครับ
ก็จะมุ่งหน้าไปสู่ วังนกแก้วครับมื้อนี้ทริปเที่ยวกาญจนบุรีครับ รับสำหรับมื้อนี้นะครับทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ ได้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีครับ รู้สึกว่าสองฝากฝั่งถนนหนทางนี่ครับ เขียวชอุ่ม คุ้มสวัยกันอยู่ที่เดียวนะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ ขับรถด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเบิ่งวิวสองฝากฝั่ง ถนนไปเรื่อยๆครับ จุดมุ่งหมายของเขาก็คือวังนกแก้วครับเป็นรีสอร์ท เป็นธรรมชาตินะครับหม่องนั้นที่เขาสิไปนะครับ นี่ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ผ่านมาบางหันฝนก็ตกลิ้น นะครับ ใจวีใจวอนยังย่านตกเบิดมืออยู่ ย่านบ่ได้นั่งกลางเดินนะครับ <laughs> ครับเดินทางไปกับผมครับทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับไปเรื่อยๆครับไปพ้อกันอยู่พุ่นครับ